ลักษณะที่ท่านดูนะพี่น้อง ให้ดูนะครับอาจบางท่านอาจจะมี ลักษณะ ที่มีความพิเศษแบบนี้อยู่ด้านหน้าก็เป็นได้นะครับ แต่อันนี้มันจะอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ขอให้พี่น้องดูที่ด้านหลังนะครับ ว่าเหรียญเหรียญนี้เขามีราคามากน้อยขนาดไหนนะครับ ให้พี่น้องดูสภาพประกอบไปด้วยนะพี่น้อง ดูสภาพเหรียญประกอบไปด้วย เหรียญที่มีราคาสูงใครจะไปรู้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในเหรียญที่มีอยู่ในกระเป๋าของท่านก็เป็นได้ เพียงแต่ เราสังเกต วันนี้แสงทองส่องทางก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา มิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า ซึ่งเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะครับ ก็เป็นเหรียญที่เชื่อได้เลยว่าหลายๆ คนก็ยังมีอยู่ในกระเป๋า นะครับ หลายๆ คนยังมีอยู่นะครับ ยังใช้อยู่ แต่เราสังเกตหรือเปล่าว่าเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ พี่น้องจะเป็นเหรียญแบบใดนะครับ ปีพศไหนฝากติดตามกันในคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนั้นรับข้อมูลกันให้ละเอียดหน่อยนะครับ พี่น้อง ก็หลายๆคนนะครับ มีคำถามสอบถามมาในคลิปก่อนๆนะครับ ก็ขอ ขอบพระคุณนะครับสำหรับความคิดเห็นต่างๆ หลายๆคนสอบถามมาว่าเหรียญ แบบใดที่ทางช่องของเรานั้นรับถ้าเป็นเหรียญ10 บาทรุ่นใหม่นะพี่น้องเหรียญ10 บาทรุ่นใหม่ก็มีอยู่เพียงแค่3 ปีพศนะครับที่เรารับนะครับ3 ปีพศที่ติดท็อปนะครับและก็ถ้าเป็นเหรียญรุ่นเก่าๆแบบที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับก็มีอยู่เกือบ10 ปีพศด้วยกันนะครับเกือบ10 ปีพศด้วยกัน แต่อีกหลายๆ ปีพศที่เราไม่ได้รับในเหรียญที่เป็นปกติ นะครับแต่เรารับในเหรียญลักษณะที่มีความสวยงาม ความพิเศษต่างๆนะครับส่วนข้อมูลการติดต่อนะครับมีหลายๆ คนสอบถามมาว่าทำไมไม่ลงเบอร์โทรให้นะครับซึ่งแสงทองสองทางนะครับเคยมี จุดประสงค์จัดทำขึ้นมานะครับเพื่อที่อยากจะให้พี่น้องนั้น รับข้อมูลต่างๆ ให้ละเอียดนะครับให้ดูในคลิปต่างๆ ให้ละเอียดนะครับเพราะว่าแสงทองสองทางจะไม่ลงเหมือนกับ ช่องอื่นๆเขานะครับที่ลงเป็นเบอร์โทรลงเป็นที่อยู่ต่างๆ ไว้ในลิงก์หรือว่าใต้คลิปต่างๆ นั่นเองนะครับจะไม่ลงแต่จะลงเอาไว้ให้พี่น้องดูในคลิปเป็นบางช่วงช่วงนะครับเป็นช่วงเป็นช่วงนั่นเองในคลิปวิดีโอ ดังนั้นก็เลยอยากจะให้พี่น้องรับข้อมูลในคลิปให้ละเอียดนะพี่น้อง จริงๆแล้วแสงทองสองทางลงที่อยู่เอาไว้ให้แทบทุกคลิปนะครับแต่พี่น้องนั้นอาจจะไม่ได้ดูนะครับเนาะก็อยากจะให้พี่น้องดูคลิปให้ละเอียดนั่นเองนะครับที่จุดประสงค์ที่ลงที่อยู่ต่างๆข้อมูลการติดต่อต่างๆไว้ในคลิปนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจเราไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญแต่ที่ซื้อเพราะความต้องการบางเหรียญบางรุ่นบางปีพศนะครับที่จะเอามาเก็บสะสมขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับความพิเศษสวยงามต่างๆก็สามารถติดต่อมาได้นะครับพี่น้องแต่นะครับช่วงนี้นะพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงที่แสงทองสองทางเดินทางนะครับ ช่วงสิ้นเดือนนี้ก็อาจจะเป็น พื้นที่ของขอนแก่นชัยภูมิขอนแก่นนะครับช่วงต้นเดือนนะครับช่วงต้นเดือนก็จะ เป็นทางฝั่งสารคาม นะพี่น้องต้นเดือนจะเป็นทางฝั่งสารคามจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวค่อยติดตามทางไลฟ์สดก็แล้วกันนะครับอาจจะถ้าเกิดว่าเดินทางไปทางไหนก็อาจจะไลฟ์สดให้กับพี่ๆน้องๆได้รับข้อมูลกันนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเดินทางนะครับพี่น้องช่วงนี้เนาะถ้าใครจะติดต่ออะไรก็รอสักพักหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับ ก็ช่วงปลายเมษาต้นเดือนพฤษภานี้นะครับเป็นช่วงเดินทางของแสงทองสองทางนะครับ เราไปที่เหรียญของเรากันนะครับซึ่งเหรียญวันนี้เราเอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องดูนะพี่น้องเปรียบเทียบให้พี่น้องดู ของปีพ.ศ. 2551นะครับที่บอกว่าพี่น้องต้องดูนะครับ พี่น้องต้องดูว่าเหรียญนี้เขามีราคา มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งเป็นปีพ.ศ.เดียวกันนะครับพี่น้อง เป็นปีพ.ศ.เดียวกันที่ทุกคนนั้น บอกว่ามันไม่มีราคา นะครับบอกว่ามันไม่มีราคาหรอกแสงทองขึ้นอยู่กับมุมมองของคนความต้องการของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับซึ่งปีพ.ศ.นี้นะครับก็คือปีพ.ศ. 2551 ซึ่งเป็นปีพ.ศ.ที่มีการผลิตถือได้ว่าเยอะ นะครับเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น 179,165,360 เหรียญนะครับลักษณะที่ท่านดูนะพี่น้อง ให้ดูนะครับอาจบางท่านอาจจะมี ลักษณะ ที่มีความพิเศษแบบนี้อยู่ด้านหน้าก็เป็นได้นะครับ แต่อันนี้มันจะอยู่ด้านหลังนะครับก็ขอให้พี่น้องดูที่ด้านหลังนะครับว่าเหรียญนี้เขามีราคามากน้อยขนาดไหนนะครับให้พี่น้องดูสภาพประกอบไปด้วยนะพี่น้อง ดูสภาพเหรียญประกอบไปด้วย นะครับ แบบนี้ถือว่าสภาพนั้นโอเคเลยทีเดียว นะพี่น้องไม่ว่าปีพศไหน นะครับไม่ว่าปีพศไหนถ้ามีสภาพลักษณะแบบนี้ นะครับลวดลายต่างๆนั้นยังไม่ล้ม ยังไม่หนานะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มีราคาทั้งหมดนะครับ ให้พี่น้องดูความพิเศษ ปีพุทธศักราช 2551 UNC เขาประเมินอยู่ที่ 50 บาทนะครับส่วนเหรียญที่เป็นปกตินั้นเหรียญที่เป็นปกตินะครับจะไม่มีราคาการซื้อขายนะครับไม่มีราคาการซื้อขายส่วนเหรียญที่จะมีราคานะครับถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะพี่น้องถ้าเป็นเหรียญไส้แตกเนี่ยแสงทองสองทางให้ราคาสูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสภาพมันค่อนข้างที่จะแย่หน่อยนะครับแล้วแต่ว่าสภาพเป็นอย่างไรนะครับเราก็จะประเมินไปตามสภาพนะครับคงไม่ว่ากันนะราคาอาจจะไม่สูงเหมือนกันนะพี่น้องขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนั่นเองส่วนปีพ.ศ. 2551 ท่านดูลักษณะ2เหรียญนี้ใส่กัน นะครับความพิเศษต่างๆเนาะความสวยงามต่างๆจะมีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดเจนถึงแม้ว่าเหรียญนี้จะมีสภาพที่สมบูรณ์กว่านะครับเอ๊ะสมบูรณ์กว่ายังไงพี่น้องดู นะครับพี่น้องให้พี่น้องดูนะครับ ลวดลายของพระปรางนะพี่น้อง ลวดลายของพระปรางตรงนี้เป็นจุดสูงสุดนะ ช่วงนี้คือจุดสูงสุดก็คือช่วงนูนหลังเต่านะครับจะสูงสุดตรงนี้นะครับเขายังคงเป็นลวดลายที่เรียวแหลมนะครับส่วนเหรียญนี้ นะครับเหรียญนี้เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับช่วงนูนหลังเต่าเนี่ย เส้นของเขาจะใหญ่มากเห็นไหมครับ จะใหญ่แสดงว่าเหรียญนี้นี่มีความสึกหรอมากกว่าเหรียญนี้นะครับความสึกหรอมากกว่าเหรียญนี้แต่เหรียญนี้ดันมีสภาพที่สวยงามนะพี่น้องความพิเศษที่สวยงามนั่นเองหนึ่งนะครับพี่น้องหนึ่งก็คือขอบเหรียญตรงนี้นะครับเป็นคมเบลอนะครับขึ้นเป็น2ขอบ นะครับคมเบลอขึ้นเป็น2ขอบนี่คือลักษณะของเขาตัวหนึ่งสองนะครับการปั๊มขยับตรงนี้ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นอีกส่วนประกอบหนึ่งที่มีความสวยงามแต่ทั้งสองนี้ไม่ใช่ตัวที่ทำให้เหรียญเหรียญนี้มีราคานะครับ แต่ก็อาจจะมีส่วนเอี่ยวอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ตัวที่ทำให้มีราคา1สภาพโดยรอบของเขานะครับสภาพรวมของเขานั่นเอง2ก็คือตรงนี้ นะครับเหรียญเนื้อเกินนั่นเองนะพี่น้องตรงนี้ นะเราจะเห็นได้ ใต้ฐานพระปรางเนี่ยจะมี บางคนเขาเรียกว่าเหรียญเรือนะพี่น้องนี่แหละคือเหรียญเรือนะครับเหรียญเรือปี51นะครับซึ่งปี511นั้นเหรียญที่เป็นปกตินั้นเขาจะไม่มีราคาการซื้อขายนะครับส่วนราคาที่เป็นมาตรฐานคือราคาหน้าเหรียญ10 บาทนั่นเองนะครับส่วนราคาซื้อขายเหรียญเหรียญนี้นะครับเราตั้งราคาเอาไว้ตั้งแต่ราคา70 บาทไปจนถึง120 บาท นะครับ70ถึง120 บาทพี่น้องคิดดูแล้วกันนะครับเหรียญปีพศนี้มีเยอะมากเลยในระบบหมุนเวียนนะครับมีเยอะในระบบหมุนเวียนและเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้หรือมีลักษณะเป็นเหรียญไส้แตกแบบนี้นะครับแต่อาจจะใหญ่นะครับเนาะเรามีมาตรฐานให้นะครับเนาะเรามีมาตรฐานหรือว่ามีระยะให้ ระหว่างเหรียญไส้แตกนะครับแตกขนาดไหนถึงว่าแตกนะครับ ขยับมากน้อยขนาดไหนถือว่าแตกหรือว่าเหรียญขอบซ้อนแบบไหนเราถือว่าเป็นเหรียญสวยงามนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ถือว่าเข้าข่ายนะครับไม่ถือว่าเข้าข่ายแต่ว่าอาจจะเป็นเหรียญ อาจจะเป็นเพียงแค่การปั๊มเบอร์ ปั๊มขอบเบอร์เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ลักษณะขอบซ้อนเนี่ยมันรอบนะครับมองเห็นได้ถึงความสวยงามต่างๆนะครับมันรอบนั่นเองนะครับตัวนั้นก็จะทำให้เหรียญอาจจะมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นจากเหรียญเนื้อเกินนะครับจากเหรียญเนื้อเกินบวกกับตัวขอบซ้อนนี้นะครับเป็นวงรอบ อาจจะมีราคาที่สูงมากกว่า120 บาทนะครับและอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้ถ้าเกิดว่าเขามีระยะที่มากกว่า 1.5 นะครับอาจจะมากกว่า 1.5 ราคาอาจจะแตะหลักพันก็เป็นได้นะพี่น้องราคาอาจจะแตะหลักพันก็เป็นได้ขึ้นอยู่กับสภาพโดยรวมเหรียญของพี่ๆน้องๆนั่นเองนะครับนี่คือเหรียญปีพ.ศ. 2551 รุ่นเก่าที่มีราคามากกว่าหน้าเหรียญอันนี้เป็นราคาเฉพาะช่องของเราเท่านั้นไม่เกี่ยวกับช่องอื่นนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามนะครับและมีความสนใจในการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยขอบคุณสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ